อีเวนต์ใหม่มาแล้วนะ April Fool Event นะทุกคน อยู่กัน 12 วันเลย ถือว่าก็นานอยู่นะตัวนี้ทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมนี่เกม Roblox ในแบบของ Toilet Tower Defense นะ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มตัวในตู้ April Fool นะ แล้วก็ลองเอาตัวไปเล่นดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้างนะได้ข่าวว่าตู้นี้เนี่ยมีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยนะ ตั้งแต่ Epic จนถึง Mythic เลยนะ วันนี้เนี่ยผมได้สุ่มตัวให้ลูกค้าไปแล้วบ้างบางคนนะ ก็บางคนก็เกลือบางคนก็ไม่เกลือนะ โอเคมา ใครที่อยากสั่งสุ่มตู้นี้เนี่ยก็สามารถสั่งที่ร้านโจ Robux Shop ได้นะทุกคน มีบริการสุ่มตัวให้นะ มี game pass ครบทุกอย่างแล้วก็มี boost ให้ฟรีด้วยนะตอนนี้ โอเคมาทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ 900,000 เหรียญนะ ซึ่งผมจะสุ่มแค่บางส่วนเท่านั้นนะ สุ่มสัก 300,000ละกันนะทุกคนสัก 300,000นะ แล้วก็มาดูดีกว่าว่าเราจะได้ตัวแดงหรือเปล่านะ ซึ่งตัวแดงมันคืออะไรอะ Titan Sigma Man 0.1% เดี๋ยวเราเพิ่ม boost ไปนิดนึงละกันนะ อันนี้มี boost ไหมเนี่ย มีสิ ตัวนี้ต้องมีนะ ก็มีอยู่ 44 อันเพิ่มไปจะเป็นเท่าไหร่ 0.16% เพิ่มมาโคตรน้อยเลยนะทุกคน ไม่เป็นไรนะ ไอตัวไมโครเวฟนี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่เขาบอกว่าโหดเหมือนกันนะ ระดับ Epic อะแล้วก็ Legendary ตัวนี้ก็โหดเหมือนกัน ซึ่งก็คือโหดหมดเลยนะ 3 ตัวนี้มีตัวเดียวที่กากก็คือ Ohio Camera Man นะ เหลือไว้แค่ Epic Legendary แล้วก็ Mythic นะทุกคน อันนี้เนี่ยมันเป็นตู้ที่แบบยืนสุ่มแช่ไม่ได้นะ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เดี๋ยวเราใช้ตัว auto click แล้วกันนะ ผมมี auto click อยู่ เดี๋ยวเราสุ่มไปเลยนะ 300,000แล้วก็รอดูว่าจะได้กี่ตัวนะ ผมบอกเลยว่าถ้าผมได้เกิน 2 ตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจกให้แล้วกันนะทุกคน ถ้าได้เกิน 2 ตัวนะ ตัวแดงอ่ะเดี๋ยวผมจะแจกให้นะ โอเคมาดูดีกว่าว่าเราจะได้กี่ตัวนะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็สุ่มมา200,000แล้วนะ มาดูดีกว่าว่าผมจะได้ตัวอะไรบ้างนะ ก็ช่วงนี้รู้สึกว่าดวงไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ โอ้สุ่มอะไรก็ไม่ค่อยจะออกนะ โอเค เดี๋ยวมาดูก่อน โอ้โหสุ่มมา200,000ได้2ตัว เดี๋ยวผมลองไปสุ่มในเซิร์ฟ VIP ตัวเองดิ ผมกดเซิร์ฟ VIP มาเนี่ยผมกดเซิร์ฟ V มาเนี่ยแล้วผมจะเข้ามาสุ่มในเซิร์ฟส่วนตัวเนี่ย แล้วปรากฏว่าทำไมมันโผล่ใน Trading Plaza วะทุกคน แล้วดูตัวผมกลายเป็น โอ้โห กลายเป็นถ่านแล้วนะตอนนี้ จริงๆนะ อันนี้คือแบบผมมาเซิร์ฟจริงๆนะ เดี๋ยวคอยดูเลย ดูนะ ดูให้ดีนะทุกคน มันคือ bug อะไรกันครับเนี่ย นี่ มันเข้าอันนี้ไหมผม Trading Plaza มาเรากลับมาเซิร์ฟปกติแล้ว เมื่อกี้สุ่มไป200,000ได้มา2ตัวนะ รู้สึกเศร้าเกิน ไม่ไหวเลยทุกคน มาอีก200,000แล้วกันนะ อย่างน้อยคลิปนี้เราก็ได้แจ
ชิบหายหมดแล้ว
กคนดูแล้วทุกคน ก็ใครที่อยากได้ตัวเนี่ยก็ไปเล่นกิจกรรมที่หน้าเพจโจ Robux Shop เหมือนเดิมนะ
20 minutes later.
โอเค มาทุกคนตอนนี้นะ เราสุ่มไป 400,000 เหรียญแล้วนะทุกคนเหลืออยู่ 500,000นะ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้สุ่มอย่างอื่นบ้างดีกว่านะ ก็เอาแค่นี้ก็พอละ มาดูดีกว่านะ ผลประกอบการคลิปนี้จะเป็นไงบ้างนะทุกคน 400,000 เหรียญโอ้ ได้มา 6 ตัวนะทุกคน แล้วก็มี red laser มา 2 ตัวนะ ไม่ใช่อะไร สุ่มผิดตู้นะ เดี๋ยวผมจะแจกตัวแดง 3 ตัวนะ แล้วก็ส่วนตัวสีเหลืองเนี่ย เดี๋ยวผมจะแจกทุกตัวเลยนะ แล้วก็ตัวสีม่วงด้วยแจกทุกตัวเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะลองเอาไปเล่นก่อนละกันนะ อ่ะทุกคนตอนนี้ผมก็จอยเซิร์ฟมาได้แล้วนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการวางตัวของไมโครเวฟไปละ1ตัวนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยผมจะลองตัว Mythic ก่อนละกันนะทุกคน ตัวซิกมานะตัวนี้ค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 นะทุกคน damage อยู่ที่ 750 เริ่มต้นนะ ค่าอัพที่ 1,500 แล้วก็ damage บวกไป 750 นะ อีกเท่าตัวนึงเลย แล้วก็อัพที่ 3,000 นะ damage เพิ่มมาอีก 500 cooldown ลดลง 0.25 นะ ระยะเพิ่มมาอีก 10 เมื่อกี้ระยะเพิ่มมาอีก10นะ ผมลืมบอก ขั้นนี้นะทุกคนจะสามารถพ่นพิษได้นะ คือพิษมันเนี่ยจะทำให้ตัวของ toilet เนี่ย slow นะทุกคน ก็เป็นตัวแดงอีกหนึ่งตัวนะที่ผมคิดว่าน่าจะโกงใช้ได้เลยนะตัวนี้ เดี๋ยวลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนละกันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะวางตัวของมิวอีกสักตัวหนึ่งละกันนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ดีมากๆนะทุกคน เป็นตัวที่ดีมากนะ อันนี้ นี่เป็นตัวที่มี skill stun ได้นะทุกคน โอ้โห เอาเรื่องนะตัวเนี้ย แล้วก็ค่าวางเนี่ยก็ถูกด้วยนะ แต่ว่าตอนอัปเกรดเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะ ซึ่งผมก็จะไม่พูดในส่วนของ damage อัพทีละขั้นแล้วกันนะ ผมจะอัพไปเลยทีเดียวนะ บึ้ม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 นี่ทุกคน 7,500 นะ ก็เท่าตัวนี้ในเลเวล 3 เลยนะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่ตัว Legendary นะ ใช่ไหม Legendary ป่ะตัวเนี้ย แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Epic นะทุกคน อ่ะ ส่วนตัวนี้เนี่ยผมก็จะอัพให้เต็มเลยนะไมโครเวฟ อัพไปอุ้ยไม่ตันไว้ทุกคน 6,000 โอ้โห เป็นตัว epic ที่อัพแพงเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน โอ้โหขั้นสุดท้าย 6,000 เลยอะ damage อยู่ที่ 2,700 นะ แล้วก็ cooldown ที่ 0.2 ระยะ 25 ตัวนี้สามารถติด burn แล้วก็ทำให้ stun ได้นะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่ stun เลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวอัพไปเลยนะตัวนี้ฟึบ damage ที่ 3,000 นะ ระยะ 45 แล้วก็ cooldown ที่ 0.2 นะ อันนี้ ตัวมันเนี่ยจะโดน stun แล้วก็อยู่กับที่เลยนะ อันนี้ติด slow ของตัวซิกมานะ นี่ stun แล้วเรียบร้อย ติด burn ด้วยนะทุกคน ตัวนี้ติด burn นะ ไม่รู้ stun ใครแล้วตอนนี้ ผมว่าระยะเลเซอร์ของตัว mythic เนี่ยมันก็กว้างอยู่นะ ดูดิเห็นไหม ถ้าวางตรงนี้แบบตรงเนี้ยวาง bug ตรงนี้ได้อะคือแบบมันจะตีมุมได้ครอบรอบทิศทางมากเลยนะ แล้วก็ไอ้ส่วนตัววงของแก๊สเนี่ยมันก็กว้างมากเลยนะดูดิ เห็นไหม เกือบ 180 องศา ถือว่าแบบหน้าอย่างกว้างอะแถวนี้โดนหมด อ่ะทุกคนตอนนี้ก็วางตันแล้วนะจำนวนเต็มแล้วนะ ก็ผมยังสงสัยอยู่ว่าไอ้ไฟสีเขียวแล้วก็ไฟสีม่วง สีฟ้า สีเหลืองเนี่ย ไฟอีโมจิเนี่ยมันแบบมันแตกต่างกันยังไงฮะผมไม่เข้าใจ ผมก็ไม่รู้ว่ามีผลอะไรกับ damage อะไรหรือเปล่านะ ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวตึงอีกหนึ่งตัวนะ อนาคตเนี่ยอาจจะโดนปรับก็ได้นะ หลังจากอีเวนต์จบอะไรแบบเหมือนวาเลนไทน์อะวาเลนไทน์ก็มาใหม่ๆนะโหดมากเลยนะทุกคน แล้วก็โดนปรับไปนะโดน nerf ซะยับเลยจากตัวโหดก็กลายเป็นตัวกากได้นะปั๊บ900,000แล้ว ก็คงจะมาได้ประมาณตรงเนี้ย ตายเรียบร้อยแล้วทุกคนได้มา 250 ไข่นะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะ มาสุ่มตัวแล้วก็มาลองเล่นตัวใหม่ให้ดูเฉยๆนะ ซึ่งถือว่าผมดวงดีมากกว่าเดิมนิดนึงนะคลิปนี้ ได้ก๊อตมาตัวหนึ่งแบบบังเอิญนะ แล้วก็ได้ตัวแดงใหม่มา 6 ตัวนะ ก็อย่าลืมนะทุกคนผมจะแจกตัวแดง 3 ตัวนะ แล้วก็แจกตัวเหลืองทั้งหมดเลย แล้วก็แจกตัวม่วงทั้งหมดเลยเหมือนกันนะทุกคนไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะ ตัวนี้ผมเก็บไว้ อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมที่หน้าเพจโจโรบักช็อปนะ แล้วก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรละ ฝากติดตามด้วยแล้วกัน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that